เริ่ม
สวัสดีครับป้าแบนลูกวันนี้ลูกหมีจะมารีวิว Kamen Warrior นั่นเองวู้ วันนี้เราจะมาประกอบกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเลโก้มาจากจีน เป็นคาเมนไรเดอร์นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นไฟ แล้วก็คาบุโตะ แล้วก็เอ็กเซจีโอเกส แล้วก็มาคาเมนไรเดอร์บิว ดับเบิลแล้วก็คูกะนั่นเองนะครับ ก็เซตนี้
มีสองเซต
ก็มี2เซตนะครับ ชุดแรกจะเป็น มอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ชุดที่2เขาจะเป็นแบบยานอะไรแบบนี้ฮะเขาก็จะมีคู่มือข้างหลังกล่องนะครับ
บอกด้วยว่ายานทุกลำเอามารวมกัน
ข้างๆยานทุกเรามารวมกันเป็นยานใหญ่ได้นะครับ ก็ข้างๆกล่องก็จะมีนี่ คาเมนไรเดอร์ทุกตัวนะครับ ก็
เซตละ8ตัว
เซตละ8ตัวก็ คือเราต้องมาประกอบเองนะครับ ที่เราแกะออกมาแล้วเพราะว่ากล่องมันยับนะครับ เราเลยแกะออกมาไปเรามารีวิวมอเตอร์ไซค์กันก่อนเลย ก็ตอนนี้ก็เราก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็เราจะเริ่มที่ตัวอะไรดีไอพ่อหมิวเขาเลือกนะเอาตัวอะไร เอาตัวอะไรก่อนดี
เอาดับเบิลก่อน
ดับเบิลนะครับพ่อหมิวชอบดับเบิลนะ ก็เราจะมาแกะกันเลย ก็แกะมาแล้วนะครับ ก็จะให้ดูหน้าของดับเบิล ก็อันนี้เป็นของชื่ออะไรนะ สี
โชทาโร่
โชทาโร่ก็จะเป็นสีดำนะครับโจ๊กเกอร์นะครับ
มือบังไว้มันจะได้
ก็สีเขียวมันชื่อของใครสีเขียวคือตัวอะไรครับผม
ฟิลิป
ฟิลิปนะครับ
ไม่โฟกัสมืดนั่น
ไม่ต้องก็ได้เพราะก็เราจะมาใส่หน้ากากเขาเลย นี่เขาจะมีหมวกเอามาให้นะครับ คือเปิดหน้ากากไม่เหมือนไอรอนแมนนะ เขาก็แค่กดลงไปใส่นะครับ ให้มันลึกๆก็ เป็นแบบนี้นะครับ หน้าดับเบิลก็จะเป็นสีแดงก็ หาแขนเขากัน แขนเขาก็จะอันนี้นะครับ ใส่ไปเลย นี่นะครับ นี่ นี่ลายดาบ มันก็ใสๆนะครับ ก็ มันจะมีปุ่มเล็กๆไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ให้ แล้วก็จะประกบเข้าไปเพื่อความสวยงาม ใช่ไหม
ใช่เหรอมันไม่ได้ไว้สำหรับมอไซค์เหรอ
มันเอาไปทำอะไรแล้วมันมีรูไว้เพื่ออะไร นั่นสิครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ลองประกอบมอไซค์ก่อน
ประกอบมอไซค์ก่อนเลย เดี๋ยวยานให้พ่อหมีรีวิวดีกว่า โอ้แค่รีวิวแค่มอไซค์นะพ่อรีวิวยานนะ
ว่าเอาใส่เข้าไป
ก็เราจะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะมีร่องๆตะเรียบ
ดูให้ดูมอไซค์ใกล้ๆก่อน นี่ครับ
หนังเท่เลยครับผม
ก็จะมี ช่วงนี้ก็จะมีเว้นร่องไว้ให้เสียบตัว มาร์สไรเดอร์ลงไป
แล้วก็จะเอามือของดับเบิลมาจับพวงมาลัยนะครับ
โอเคลูก
แขนหลุด อ่ะพ่อหมีชอบตัวอะไรมากที่สุดนะครับใน8ตัวนี้ทั้ง8ตัวนี้
ดับเบิลครับ
ดับเบิลนะครับ ส่วนตัวผมชอบนี่นะ นี่คาบุโตะเท่ดี
เสร็จแล้ว
ประกอบอาวุธให้มันด้วย
ขาตั้งไม่มี
ก็ดูนี่ครับ ไม่อาจจะเป็นแบบนี้
มันตั้งไม่ได้ใช่ไหม
ตั้งไม่ได้นะครับ ก็เอ้ยนี่ตั้งไม่ได้จริงก็จะถ่ายไม่ได้นะครับ
อ๋อมันยังฝืดอยู่ จริงๆมันก็จะหมุนได้แหละแต่ก็มันจะฝืดๆหน่อยนะครับ
ครับ เราไปประกอบตัว อีกตัวหนึ่งกันเลยครับ เราประกอบเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือจะเป็นตัวคูกะนะครับ
นี่นะครับคูกะ จริงๆมอไซค์ก็จะมีอยู่แค่2แบบนะครับที่ นี่อันนี้ ก็จะมีเป็นแบบCBR นะครับกับอันนี้ที่เป็นรถ
รถพาโพน่ะ
ทรง มอเตอร์คอร์สนะครับ
นี่นะครับ
ก็จะคล้ายๆกับในหนังก็ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่ว่า ในหนังเขาจะเป็นรถแบบไหนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนสีเปลี่ยน detail ตกแต่งด้านข้างไป นะครับ อย่างนี้คุกะนะครับอาวุธ อันนี้เป็นอาวุธแบบ ธนูยิงนะครับแล้วก็ยิงกระสุนออกมาก็จะเป็นหน้าไม้ยิงออกมา
หน้าไม้
สามารถยิงได้ด้วยนะครับตรงนี้
โอ้ยร่วง
นี่
เนี่ยครับผมขอพูดถึงเรื่อง Ex-Aid หน่อยนะครับ ก็สีของ Ex-Aid มันจะไม่
ยังไม่ถึงยังไล่ทีละตัว
อ๋อ อันถึงไปแล้วทำอะไร
อันนี้มาดูคาบุโตะ
คาบุโตะ
ครับ นี่ ก็ แล้วก็มีดาบด้วยนี่แต่จริงๆแล้วคาบุโตะในหนังเนี่ย มันจะไม่ใช่ดาบแบบนี้เนาะ
ใช่ มันไม่ใช่ดาบ
มันจะคนละแบบกันนะแต่ก็อ่ะ โอเคละนะ นี่จะเป็นรถของคาบุโตะนะครับ
ก็จะไปไฟ
ตัวต่อไปก็จะเป็นไฟนะครับ
ด่าเหมือนนินจา ใครเคยเล่น เลโก้นินจาก็จะ ในนั้นเลยนะ
แล้วก็จะมี
ไอพ่น
ไอพ่นเอาตรงนี้ออกมานะครับ ตัวต่อไปดับเบิลนะครับ
เมื่อกี้เรารีวิวไปแล้ว
เมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับทีนึงแต่ก็นี่
ก็ขอคอม ไอ้ขอข้าง
ก็จะมีดาบตัวดาบนี่จริงๆดับเบิลก็ ร่างปกติก็ไม่ได้ใช้ดาบนะจะมีดาบตอนที่เป็นร่างสุดยอด extreme เท่านั้นนะ
ปกติมันก็ใช้กระบองกับ นั่นเนาะ
กับปืน
ใช่กระบองกับปืนนะ
ต่อไปบิวนะครับบิว
และอันนี้ไม่ใช่ดาบของมันไหม ดาบมันดิวบิวไม่มีดาบแล้วมีเป็น
มีดาบที่เป็นดาบสว่านกับปืน
มันไม่ใช่ นั่นแหละเป็นแค่สว่านไง
ที่เปลี่ยน ก็เป็นดาบสว่านเป็นดาบด้วยดาบสว่านแล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนได้แล้วอันนี้จะเป็น
อ๋อเหรอ
อาวุธที่ใหญ่ที่สุดนะครับในบรรดา8ตัวนะครับตัวต่อไปก็คือ GO นะครับ รถจะเป็น สีดำเทานะครับ ดาบก็จะไม่เหมือนกับในหนัง นะครับส่วนใหญ่อาวุธจะไม่ค่อยเหมือนกับในหนังเท่าไหร่ แต่ก็จะมี มีบิลเนี่ยแหละนะครับที่คล้ายๆเกส
เกสเหมือนสุดพ่อเกมใช้ธนูอะ
แต่ว่าก็ โอเคก็ถือว่าคล้ายๆแหละฮะ
ยิงได้นะ ยิงได้ยิงได้แต่ยิงได้
ยิงได้เหมือนกันเหมือนกับ
ต้องถอดออกมาก่อน
ตัวคูกะ
ก็เป็นเอ็กเซ
ตัวสุดท้ายนะครับเอ็กเซ
นะครับผม สีเหมือนของเอ็นมุนะครับตัวโกงในเรื่องเอ็กเซนะครับเราจะขึ้นรูปไว้ทางซ้ายมือนะครับ
จริงๆมันน่าจะเป็นสีชมพูไปหมดเลยนะอันนี้มันเป็นสีดำมันก็เลยหน้าตามก็เลยจะดูเหมือน กับ
เอ็นมุ
เกนมุมากมากไปหน่อยนะ
เดี๋ยวพ่อขึ้นรูปตอนที่หนูพูดเลยนะ ก็อาวุธก็จะเป็น
แต่ว่า
กาชาครองเบเกอร์นะครับ
ตัวเป็นสีชมพูนะครับมอไซค์ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกับตัวบาคุโซนะครับ
บาคุโซไบค์ ก็ ว่ารีวิวนี่ไปด้วยเลยนะสำคัญ
โอเค
รีวิวไปด้วยเลย ทำไมอะ
โอเคอันนี้ก็คือเซตที่เป็น8ตัวที่เป็น
มอเตอร์ไซค์นะครับ
มอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวเราไปดูเซตที่เป็นยานกันบ้างนะเดี๋ยวเราจะประกอบมาให้ดูกันเลยนะครับ โอเคไป
บ๊ายบาย
เราก็มาต่อกันที่เซตที่2นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของมาร์สไรเดอร์ที่เป็น ยานกับอุปกรณ์เสริมอาวุธเสริมต่างๆนะครับ นี่ เริ่มจาก
Double เดิน double เลย
double ก่อนนะครับ double นะครับจะเป็น เหมือนใบมีดนะครับ ข้างหลังแบบนี้ ก็จะเหมือนกับ
ไปไหม
ร่าง แม็กซิมัมนะครับ ที่ในภาค A to Z นะครับที่มีปีกนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนั้นแทน นะครับตอนที่ เป็นอ๋อไม่ใช่ร่างแม็กซิมัมร่าง Extreme นะครับขอโทษครับ เป็นร่าง Extreme ตอนที่มีปีกนะครับในภาค A to Z นะครับ
เดี๋ยวที่บินขึ้นไปขึ้นไปหอคอยใช่ไหม
ใช่ตอนก็ที่กระโดดถีบลงมาจากหอคอยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะ มีปีกอยู่ด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ต่อไป
ผมว่าเหมือนสไปเดอร์แมนสุด
อันนี้ไฟนะครับ ไฟ ก็จะดูอลังการนิดนึงก็จะเป็นเหมือน ยานบังคับนะครับ
Jetpack
เป็น jetpack ใช่เป็น jetpack นะครับนี่ ข้างหลังนี้นะครับ มีที่จับด้วยนี้ นะครับตรงนี้จะ งอได้เพื่อให้ปรับมาให้จับได้นะครับ บางตัวมันก็จะตั้งไม่ค่อยได้นะว่าอย่างนี้ไฟเนี่ยยังตั้งได้ โอเค อย่าง ดับเบิลเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องใช้วิธีอย่างนี้เอานะครับ
ดับเบิลก็ยืนได้
อันนี้เกสนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหลบไปก่อน เกส อาวุธ ก็จะเหมือนเดิมเหมือนกับเมื่อกี้นะครับ ของไฟเนี่ยก็จะไม่มีอาวุธแล้ว ส่วนดับเบิลก็จะมีดาบเหมือนเดิมอยู่นะครับ ส่วนเกสเนี่ยจะเป็นยานนะครับจะ ขี่ยาน ซึ่งทั้งที่ในหนังเนี่ยก็ไม่มีเนาะ
หรือหุ่นยนต์ไงในหนังเป็นหุ่นยนต์น้ำ
นี้ ในหนังเป็นหุ่นยนต์ พอเกสแล้วก็ต้องเป็น GO นะครับ GO ดาบอันนี้จะเป็น ดาบใสแล้วก็จะเป็น
หวานหรอก
แบบนี้แทนนะครับ จะไม่เหมือนกับ อันแรกนะครับ
ต่อไปหนูขอรีวิว ก็ เหมือน ยาคล้ายๆของเกรซเนาะ
อันนี้จะ เสียบเข้าไปลักษณะแบบนี้
แบล็คคาบูโต
นี่ก็จะเป็น ถือแบบนี้เลย เท่ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ข้างหลังเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ มีข้างหลังเพิ่ม ปีก ขึ้นมาอย่างนี้ด้วย แล้วก็มียานนะครับ
ครับ
ยานก็จะมีเป็นปีก เป็น สี่ปีกนะครับ แบบนี้
ก็ครับ ก็อันนี้อ่ะ เอ็กเซ ก็จะมีค้อนสตอค้อนนะครับกาชาคอนเบเกอร์แล้วก็เจ็คแพ็คแล้วก็ไอ้ตุ่มตุ่ม
ทีนี้ค้อนเนี่ย เมื่อกี้ตอนของอันแรกนะครับ เอาอันนั้นมา ค้อน
ค้อนมันจะเป็นสี มุมแบบนี้นะ
อันนี้นะครับ เอาเนี่ยหาย เนี่ยสีชมพูเนี่ย เอ้ยสีเขียวเนี่ย
อ่านเลยต่อ
จะให้ดูค้อนของ Ex-Aid ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าในแบบเนี่ย ในแบบ ของ Ex-Aid ในแบบของ Ex-Aid บอกว่าให้เอาต่อเข้าไปได้เลยกับตัวนี้นะครับ นี่มันแต่ว่ามันใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นรูแฉกแบบนี้นะครับ มันใส่เข้าไปไม่ได้ ก็แล้วแต่ว่าเขามีตัวนี้มาให้ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องใช้วิธีอย่างนี้แทน นะครับ แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปแทน ทั้งที่จริงๆแล้วมันน่าจะใส่เข้าไปได้เลยเนาะ เพราะว่าตามแบบเนี่ย เขาให้เสียบเข้าไปได้เลย เนี่ยตัวค้อนเนี่ยก็จะเสียบ เข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ แต่ว่า จริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้ ทั้งสองอันเลยนะครับ ทั้งร่างมาร์สไรเดอร์ก็ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันนะครับ โอเค ไม่เป็นไร แต่มันก็จะดูคล้ายๆค้อน เหมือนกันนะ ส่วนตัวนี้ ตัวหุ่นเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะมีเพิ่ม เจ็ตแพ็คข้างหลังมา แล้วก็ มี คอนั่นใหญ่แบบนี้นะครับ
ก็
เหมือนมีร่างหนึ่งเนาะที่มี ค้อนใหญ่ๆแบบนี้อยู่เนาะ
แม็ก ล่างแม็กก่อน
ไม่แน่ใจว่าร่างไหนนะที่มันมีค้อนที่ถือค้อนใหญ่ๆ อ๋อ ไม่ใช่จะเหมือนกับ ตัว GO ที่ใส่ร่าง X ใช่ไหมวะ ใช่ใช่ใช่ ที่เป็นร่าง GO ที่ใส่ชุดของ X ที่ใช้พลังไลท์วอทของ X นะครับ จะมี มือนะครับ เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ ที่มันจะมีใส่มือที่เป็นค้อนทั้งสองข้างเนาะ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนั้นนะ
ตัวต่อไป แหวนเจียว เนี่ยอุ้ยลวง ขอรับแป๊บหนึ่งนะครับ
เราจะ
รีวิวตัวอื่นไปก่อนเลย
พูดเรื่องนี้ก่อน ต่อไปตัวนี้คูกะนะครับ คูกะก็จะเหมือนกับตัวมอเตอร์ไซค์ นะเพียงแต่ว่าเปลี่ยน
ขี่บนน้ำ
เป็นยานแทนนะครับ อุ้ยหลุด
ขี่บนน้ำได้ด้วย
นี่นะครับ คูกะนะครับ ก็จะเปลี่ยน จากมอเตอร์ไซค์เป็นยานนะครับ ลักษณะนี้ล้อแบบนี้เหมือนในหนังเลยนะครับ อาวุธก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่เป็นดาบละ เป็นปืนแทน
มันเป็นปืนหน้าไม้ อันนี้มันเป็นปืนธรรมดา
เป็นปืนหน้าไม้คูกะ เมื่อกี้เป็นปืนหน้าไม้ อันนี้เป็นปืนธรรมดานี้แทนนะครับ
ตัวต่อไป นั้นก็คูกะ เอ้ย ตัว
คาบูโตะ
คาบุโตะของเรานะครับ ก็
ครับ
สังเกตว่าดาบจะเปลี่ยนสีนะ
ดาบเปลี่ยนเป็นอันใหญ่แล้ว
โอ้ยหลวง ไม่ได้อันใหญ่เพราะมันเป็นแค่สีนะ นี่นะครับ เรามาเทียบดู นี่มันเปลี่ยนสี
เมื่อกี้เป็นอย่างนี้ ทีนี้พอมันเป็นยานนะครับ จริงๆในแบบเนี่ยบอกว่าให้เอา ตัว นี้นะครับ หันอีกด้านหนึ่ง จริงๆจะต้องหันแบบนี้นะ แต่ว่าพอหันแบบนี้แล้ว เราเอาตัวคาบุโตะไปยืนไม่ได้ มันติดนะครับ ผมก็เลย สลับมาเป็นด้านนี้แทน นี่ นี้นะครับ นี่ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปีกก็เลยจะขยับได้ เพราะมีเป็นตัวข้อต่อนะครับ มีปีกขยับได้หมด นี่ หมดหรือยัง บิว อาวุธจะเล็กลงแล้วนะครับ เมื่อกี้อันจากตัวเมื่อกี้เนี่ยใหญ่เริ่มเลย อันนี้ก็จะเปลี่ยนมาเล็กลงแล้วนะครับ แล้วก็นี้ ตรงนี้จะยืนตั้งไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ เราเวลาถ้าเกิดจะไปตั้งโชว์จะต้องทำเป็นฐานตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ ขึ้นมา นี้ ทีนี้สำหรับเซตนี้ เราจะสามารถเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์เสริมทั้งหมดเนี่ยมารวมเป็น ยานลำใหญ่ได้นะครับ ซึ่งคู่มือวิธีการรวมเนี่ยจะอยู่ใน กล่องแรกนะครับ กล่องเบอร์1ที่เป็น รู้สึกจะเป็นเกสนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ประกอบเป็นยานลำใหญ่ดูกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง โอเค ไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ต่อ เป็นลำใหญ่เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็จะเอาชิ้นส่วนต่างๆจาก ตัวแต่ละตัวนะครับ มารวมๆกัน แต่ก็ยังมีเศษเหลืออยู่นะ นี่ประมาณนี้ จริงๆนี่อันนี้ของ GO ก็น่าจะเอาไปใส่คืนได้ นี่
ขอเล่นตัวละครหน่อย นี่ของ GO ก็จะเป็นดาบ ก็จะตัวเล็กๆเหมือนเดิมนะ เหมือนกับกล่องนั้นเลย
ที่จะหายไป ก็คืออาวุธของ e x นะครับ ที่ถูกเอามาใช้ ในยานลำนี้ไปแล้ว ก็คือ ส่วน
นี่ไง
นี่ตรงด้านท้ายนี่นะครับ
นี่ด้วยนะครับ อุ้ย
เอา ปิดเลย
แค่แต่นิดเดียวล่วงเองครับผม คือมันจะไม่แน่นเหมือนเลโก้แท้นะครับ มันจะต่อแต่ส่วนตัวละครมันจะต่อยากนิดนึง
นี่ นี่นะครับ ทีนี้ส่วนตรงนี้นี่ตรงนี้ก็เหมือนของ คูกะนะครับ ที่ พอมีแล้ว ก็ ยืนไม่ได้นะครับ เอาตัว มาร์สไรเดอร์ไปวางเนี่ยไม่ได้ นะครับ จริงๆถ้าเกิดจะให้ได้ก็คือต้องถอดออก แบบนี้หรือว่าหันออกมาแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ค่อยหาเอาตัว ยืน มันก็จะหลุดง่ายนิดนึงนะครับ มันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ นะครับ ชึบ แบบนี้ นี่ โดยรวม สวยนะครับ เป็น งานออกแบบที่สวยเลยแหละ แล้วสามารถเอามารวมๆกันได้หมด ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่ามัน ข้อต่อต่างๆบางทีมันไม่ค่อยแน่น มัน ต่อกันได้ไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น บล็อกข้อต่อปกติเนี่ยจะอยู่แน่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย นี่มันไม่ค่อยแน่น หรือว่ามันยังใหม่อยู่ก็ไม่รู้นะ เนี่ยมันจะ เข้าไม่ค่อยสนิท เท่าไหร่ พอจับนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย มันก็จะหลุด ครับ
อย่าไปจับแรงมากนะครับ
นี่
ไปพี่รีวิวแมน ก็ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์นะครับ คาบุโตะขอ ก็ ผมกับพ่อหมีก็จะมีช่อง TikTok นะครับ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับ ชื่อก็จะอยู่ตรงขวามือนะครับ นี่ตรงนี้เลย ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ กล่าวจากไปอีกรอบ ก็อย่าลืมติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับ
ไปแล้วครับ วี